ดูแล้วเนี่ยเหมาะจะเป็นคู่จิ้นแห่งยุคนี้แบบไม่มีข้อกังขาใดๆ ใครที่เป็น FC ทั้งสองท่าน พี่บอกเลยว่าโคตรต้องไม่พลาดอะ
เพิ่งจะลาจอไปได้ไม่กี่วันนะคะสำหรับเรื่องซีรีส์เกาหลีชื่อดัง Hometown Cha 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 ค่ะที่ออกอากาศทาง Netflix นะคะโดยนำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังค่ะคิมซอนโฮประกบกับดาราสาวรุ่นพี่นะคะก็คือชินมินอาด้วยนะคะแต่ทีนี้เริ่มมีประเด็นกลับมาค่ะหลังจากที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะก็ออกมาแฉถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้ค่ะก็เลยทำให้เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วก็มีการติดแฮชแท็กด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นการทำผิดทางจริยธรรมแล้วก็การทำผิดทางกฎหมาย
โฮมทาวน์ชาชาชาถ้าเป็นสายโรแมนติกมีหมอนกี่ใบข้างตัวต้องเอามาจิกกันจนเล็บเขียวพี่บอกได้คำเดียวว่าเรื่องนี้แหละ
ภาพลักษณ์สุภาพบุรุษแห่งชุมชนประมงเมืองชายทะเลกงจิน จากซีรีส์เกาหลีชื่อดัง Hometown Cha-Cha-Cha
เพราะเขามาพร้อมโมเมนต์ฟินๆของพระนางเยอะมากถ้าเหตุผลแค่เนี้ยยังโน้มน้าวเราได้ไม่พอพี่เลยเตรียมมาเน้นๆอีก
จนโด่งดังสูงสุด แต่ว่าชีวิตจริงนั้นกลับเจอมรสุมข่าวฉาว จากปัญหาความสัมพันธ์อันร้าวฉานกับแฟนเก่าที่เกี่ยวข้องถึงกรณีการทำแท้ง จนมีจดหมายจากทางเจ้าตัวออกมากล่าวขอโทษ ทำให้เกิดความเห็นจากชาวเน็ตหลายประเทศออกมาหลายทิศทางค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีจากศูนย์เกาหลีศึกษาสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มองนะคะว่า กรณีข่าวฉาวที่เกิดขึ้นกับคนดังนั้นอาจมองได้สองด้าน ถ้าหากกรณีทำผิดกฎหมายเส้นทางอนาคตอาจจบลงแต่หากรอดพ้นทางกฎหมายสังคมก็อาจมองว่าเป็นเรื่องของศีลธรรมขณะที่อีกด้านก็มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่สามารถแยกแยะได้ค่ะ
มันก็แตกออกเป็นสองด้านนะครับความคิดเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าสองด้านเนี่ยยัง 50-50 กันอยู่ หมายความว่าด้านหนึ่งก็ยังคง มองจริยธรรมแบบเดิมว่านักแสดงซึ่งเป็นคนบุคคลสาธารณะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความประพฤติที่ดีงาม อันนี้คือฟากหนึ่งส่วนอีกฟากหนึ่งเนี่ย ก็มองว่าเราเข้ามาสู่ยุคใหม่แล้ว ความเป็น
ค่ะ
professional เนี่ยมืออาชีพเนี่ย เขาแสดงดีก็ต้องปล่อยเขา มันคือการแสดงซึ่งคุณก็รู้ว่ามันคือการแสดง
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมปี
ครับ
2020 อันนี้มันจะมีผลย้อนหลังไหมคะอาจารย์
อันนั้นก็คงต้องไปพิสูจน์ทราบกันว่า ในกรณีที่ตรงนั้นเนี่ยถ้าตรวจพบว่าเป็นการกระทำที่ยังอยู่ในระหว่างที่มีความผิดอยู่เนี่ย นะครับอันนั้นก็ยังถือว่าเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายฮะ
กว่าจะได้รับการตอบรับในระดับแถวหน้าทั้งตัวศิลปินต้นสังกัดต้องใช้เวลานานหลายปีและทุ่มงบประมาณมหาศาล กรณีการเกิดข่าวฉาวอาจต้องยอมรับกระแสกดดันจากสังคม และยอมแลกกับสิ่งที่สร้างมาค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะกรณีที่เกิดขึ้นกับคนดังฝั่งตะวันออกอย่างเกาหลีใต้อาจจะมีกระแสกดดันจากสังคมไม่ต่างจากตะวันตกหากเรื่องนั้นไม่ไปละเมิดทางกฎหมายค่ะ
ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันว่า ศีลธรรมกับความสามารถเนี่ย ควรจะให้น้ำหนัก ด้านไหนมากกว่าแต่ว่าถ้าเอาเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอๆกัน
อืม
ถ้าเกิดดูนะฮะถ้าเกิดดูน่าจะพอๆกันทีนี้สื่อเกาหลีเนี่ยถามว่าสื่อเกาหลีเนี่ย ให้ความสำคัญ ในกรณีแบบนี้ไหมผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ไม่เกินวันสองวัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยเกาหลีเนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าช็อก อะไรมาก
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าสื่อเกาหลีมองว่าทุกคนมี
ค่ะ
แต่ว่าใครถูกจับได้ นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
คือมันมีกันหมดแล้วฮะจะมากจะน้อยแต่ว่าใครถูกจับได้แค่นั้นเอง
ถ้าไปดูเรื่องกฎหมายการทำแท้งทางสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษาได้รายงานผลการศึกษานะคะว่า จนในปี 2019 พบสถิติการทำแท้งมากกว่า 500,000 คนถึง 1 ล้านคนแต่ละปี จนสสในสภาเริ่มผ่อนปรนและขอให้ศาลสูงเกาหลีใต้มีมติโหวต โดย 7 ใน 9 เสียงนะคะมีมติว่าหากทางรัฐบาลไม่แก้กฎหมายฉบับนี้ภายในปี 2020 จะถือว่าการทำแท้งที่ผิดกฎหมายเป็นโมฆะ จนประกาศให้การทำแท้งเป็นไปอย่างเสรีอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2020 กรณีที่อายุครรภ์ไม่เกิน 14 สัปดาห์และเหตุผลจำเป็นอย่างอื่น ปัจจุบันนะคะกระแส K-POP และ K-Drama ของเกาหลีใต้นั้นได้รับการสนใจไปทั่วโลกนอกจากจะเน้นการผลิตเทคโนโลยีแล้วในปี 2000 ที่ผ่านมาเกาหลีใต้ยังเน้นการส่งออกด้านวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
บางคนอาจจะได้ยินคำว่า K-Wave หรือกระแส Hallyu อะไรแบบนี้
อืม
มันเป็นกระแสที่ใส่ผลิตผลใส่
ค่ะ
Product ทางวัฒนธรรมของเกาหลีอยู่ได้ มีนักวิชาการวิเคราะห์ว่ามันมี
ค่ะ
1.0 2.0 ยุคแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของดราม่านะครับถ้าเกิดเรายังจำไอ้พวก
ค่ะ
อะไรฮะพวกเพลงรักในสายลมหนาวพวกอะไรแบบนี้ อันนั้นเนี่ยเป็นการส่งออกดราม่าในยุคที่2 เนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ อืม
K-pop
ค่ะ
เรื่องของ K-pop เราอาจจะรู้จัก ทงบังชินกีอะไรแบบนี้ในยุคที่ 3เนี่ยตอนนี้เป็นยุคของ
ค่ะ
K-culture
ค่ะ
หมายความว่าเอา K-drama เอา K-pop ทั้งหมดมาบูรณาการเป็นวัฒนธรรมเกาหลีหมดเลย
อุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้นั้นเป็นอีกอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้หลักนะคะโดยมีเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น LG และ Samsung สนับสนุนเงินทุน ยิ่งช่วงหลังได้รับงบประมาณจากรัฐบาลได้มีหน่วยงานที่ชื่อคอกก้าภายใต้กระทรวงวัฒนธรรมของเกาหลีช่วยส่งเสริมการสร้างสรรค์เนื้อหา ผู้เชี่ยวชาญมองว่ากระแสความโด่งดังจากเกาหลีใต้นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพราะว่าผ่านการฝึกฝนอย่างหนักและวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน โดยเลือกการนำเสนอผ่านทางแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของตัวเองอย่างสตรีมมิ่งของ Netflix โดยคาดว่ากระแสเหล่านี้น่าจะได้รับความสนใจและอยู่ในระดับโลกไปอีกนานค่ะ มณีนาถอ่อนพนา Thai PBS รายงาน